สิทธิ์นะครับ เครื่องที่สอง มหาชัยเกี้ยวลำพันธ์นะครับจากบ้านน้อยใต้นครพนม มาทางเดียวกันอยู่ เครื่องที่สามนะครับ สุปวีอัครวงศา นะครับจากบุรีรัมย์ คุณประมาพรคงหมื่นไทย นิกรพลเสนกรกฎพลเสนใบเดียวกันนะครับ ไม่มีที่อยู่ สี่ท่านนะครับ ที่ได้พัดลม ถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ บ้านน้อยใต้วะ บ้านน้อยใต้นี่มหาชัย ธนาชัยเหรอ ธนาชัยเกี้ยวลำพันธ์ ธนาชัยเกี้ยวลำพันธ์ อีก สองแล้ว ได้ไปแล้วสองเครื่อง ต่อกันแล้วกันนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับ คุณสุปวี อัครวงศ์ถากูลนะครับจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ
เอาบอกลูกน้องเก็บพานบายสีกลับเลยเด้อ
ก็วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะครับก็ เพราะว่าเป็นวันพระจันทร์เพ็ญ ก็อย่างที่ ได้กล่าวไว้เบื้องต้นก็คือว่าวันนี้เป็นวันที่ธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ ธาตุน้ำนั้นมีพลังมากที่สุดในวันนี้ คือธาตุน้ำที่ถูกพลังของแสงจันทร์ จะซึมซับเอาพลังงานจากดวงจันทร์ในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงไว้อย่างเต็มที่ ธาตุน้ำนั้นถือว่าเป็นธาตุที่มีความสำคัญ กับดวงจันทร์
น้ำเปิดน้ำ
เพราะยามที่ดวงจันทร์ขึ้นสูงสุด อย่างวันที่พระจันทร์วันเพ็ญวันนี้
อย่าถอดอย่าเพิ่ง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 ถอด
ธาตุน้ำ ในโลก ก็คือจะทำให้ปริมาณน้ำ
อย่าเพิ่งถอดสายยาง
ยกตัวขึ้นสูงอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสสโรท่านก็เลยประกอบพิธีอาบน้ำมนต์พระจันทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ศิษยานุศิษย์ผู้เลื่อมใสศรัทธาในตัวพระอาจารย์ วันนี้ก็พระอาจารย์ได้ ดำริไว้หลายหลายอย่างมากมาย ก็มีการมอบวัตถุมงคล ตรงทางเข้าก็ จะมีเหรียญพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ ไว้ให้พุทธศาสนิกชนที่ สนใจเช่าบูชา ก็เป็นหลวงพ่อบุญอุ้ม รุ่นดีตลอดกาล ซึ่งได้สร้างในวันที่ 5 เดือน 5 ปี 55 ซึ่งเป็นที่น่าสะสมมากเพราะว่าพระอาจารย์สร้างเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ท่านสร้างเป็นปีนี้เป็นเหรียญแรกนะครับก็ว่าได้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ พุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธา ในตัวพระอาจารย์ก็สามารถเช่าบูชาได้
รถเดินมาทางขวาครับเดินทางขวาแบมือทางขวาครับ ครับนิ่งก่อนข้างหน้าไปก็ไปได้แล้วครับ ทยอยเข้ามาทีละคนทีละคนครับมันจะเร็วครับผมถ้าไปซ้อนกันแล้วพอมาถึงตรงท่านอาจารย์แล้วรถยากครับ ไม่ต้องแย่งกันครับได้หมดทุกคนใจเย็นครับใจเย็นครับเดินทยอยทยอยเข้ามาทีละแถวทีละแถวจะเร็วกว่านะครับแบบมือครับแบบมือครับคุณครับคุณครับ คุณครับ อย่าดันอย่าดัน ร้อนไปหลายวันมั้งครับ อย่าดันครับอย่าดันครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวบาดข้างบนจะล้มก่อน
เดี๋ยวคุณยายล้ม
มาเดินมาเดินมา
สายนี่เตียงอะไร
ครับ
เทียนชัยนะลูกเทียนชัยอยู่ เก็บแล้ว ดีขนาดนี้
มาแต่ละคนนะไม่ต้องดันมาแต่ละสองนะครับเข้ามาทีละคนครับผมเดินมาทีละคนยังไงครับผม จะเร็วด้วยต้องไปดันกันเลยครับมาทีละคนละคน เข้ามาทีละแถวทีละแถวนะครับผม มาครับมาเลยครับมาครับทีละคนครับเดินมาครับครับ เดินมาเดินมาครับ
ตาด้วย
ไม่หลบอยู่ศาลาครับอาจารย์ครับ
เมียอาจารย์นี้เฮ้ย มาทางนี้เลยครับย้ายครับ
อาจารย์ครูพ่อหมดแล้วอาจารย์หนูถามเอง
ครับผม
คะ
ครับ มือเลยนะครับ
เอารุ่นนี้เอารุ่นหลายๆ
ใครไปเอาร่มมาถวายพระอาจารย์
เฝ้าดันครับจะเฝ้าดันจะเฝ้าดัน เป็นไหนก็ได้ดูมือดิ
ใจเย็นครับใจเย็นใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วใจเย็นครับเดินทยอยทยอยเข้ามา
มือนะครับ
ครับเดินครับใจเย็นครับใจเย็นไปครับรับเลยครับไปรับไปเลย เลยครับ ไป เลยกันเลยเลยกันครับ
มาไม่ได้นะครับ
ใจเย็นครับอย่าดันครับอย่าดัน
สองมือครับสองมือแล้ว แบมือครับแบมือเลยครับแบมือครับ แบมือสองมือเลย รับไปนั่งครับไปเลยครับ ครับแบมือสองมือครับ แบมือสองมือ